สวัสดีครับน้องจุ๊บจิ๊บครับ
สวัสดีจ้า
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ก็มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันครับของอ่าคนที่ฝันแม่นๆในงวดที่ผ่านมาเนาะครับ อ่าน้องจุ๊บจิ๊บเองก็ ฝัน แม่นเหมือนกันในงวดที่ผ่านมาเลขก็เข้าแปดห้าเนาะ
จ้ะ
ครับก็คือตัวน้องนะครับท่านผู้ชมคงได้ดูคลิปอยู่เนาะครับอ่าที่จุ๊บจิ๊บฝันเห็นอ่าองค์ สมเด็จพระเทพ
จ้ะ
ครับ ที่มา อ่า พระราชทานถุงยังชีพให้กับประชาชนเนาะแล้วก็ในความฝันน่ะตัวของจุ๊บจิ๊บก็ได้ไปรับถุงพระราชทานด้วยครับในความฝันครับแล้วก็เห็นเลขในถุงพระราชทานเนาะก็คือแปดสามห้าถ้าตัดก็จะ
จ้ะ จ้ะ
เข้าเลขแปดห้าเป็นเลขล่างเนาะ
จ้ะ
ครับก็ถือว่าตัวน้องเองก็ฝันแม่นอยู่นะครับท่านผู้ชมครับก่อนนู้นก็แม่นเหมือนกัน ในงวดนี้งวดของวันที่สองพฤษภาคมหกสิบแปดครับท่านผู้ชมครับน้องจุ๊บจิ๊บบอกว่า ฝันเห็นเลขเนาะครับอ่าเดี๋ยวให้จุ๊บจิ๊บเล่าเลยเนาะลูกเนาะครับหนูฝันวันไหนลูก
จ้ะ ฝันเมื่อคืนจ้ะ
ฝันเมื่อคืนนี้เนาะครับโอเคครับเดี๋ยวให้จุ๊บจิ๊บเริ่มเล่าเลยก็ได้ว่าจุ๊บจิ๊บฝันเห็น อ่าเหตุการณ์ในความฝันฝันเห็นอีหยังแน่เนาะ
จ้ะ
ครับครับโอเคครับ
จ้ะหนูก็ฝันหนูฝันว่าหนูน่ะสิไปออกไปซื้อของข้างนอกแม่นบ่จ้ะในในเมืองน่ะจ้ะ บัดนี้ หนูก็ขี่อั่นนั่งรถไปเรื่อยเรื่อยล่ะจ้ะกับหมู่กับหยังน่ะจ้ะ จ้ะไปปึ๊บ บัดนี้หนูเห็นควันดำดำขึ้นแม่นบ่จ้ะ แล้วก็คนเต็มเลยเด้อจ้ะเขาไปมุงเบิ่งนะจ้ะ จ้ะ หนูก็เลยเข้าไปหนูก็เลยเข้าไปจอดไปถามเพิ่นว่า เกิดอิหยังขึ้นน้อจ้าคือได้มุงคนหลายแท้หนูก็ว่าจั่งซี้จ้ะ เพิ่นก็บอกว่ารถไฟไหม้รถนางเพิ่นว่าไฟไหม้รถเก๋งมีคนอยู่ในนั้นนำคนหนึ่งเพิ่นว่าจั่งซี้จ้ะหนูก็ว่าเอ้าแล้วคืออั่นโทรบอกกู้ภัยแล้วบ่จ้าโทรบอก อั่น อั่นรถดับเพลิงหรือยังจ้าเพิ่นก็ว่าโทรแล้วบ่ทันมาอยู่เพิ่นก็ว่าจั่งซี้จ้ะหนูก็ว่า เออคนสิเป็นหยังบ่น้อจ้าหนูก็ว่า อั่นก็บ่รู้คือกันเขาก็เบิ่งเขาก็เบิ่งสถานการณ์อยู่นะจ้ะบัดนี้รถกู้ภัยก็มาเรียบร้อยจ้ะหนูก็ คือจั่งมันรถมันสิระเบิดนะจ้ะหนู มันดังนะจ้ะดังคือจั่งสิระเบิดแล้วมันก็ระเบิดตูมหนูก็เลยเอ้าสะดุ้งตื่นเลยจ้ะ หนูฝันส่ำนี้จ้ะ
อืม
แต่หนูจำทะเบียนรถได้จ้ะ
ครับครับ อ๋อจุ๊บจิ๊บจำทะเบียนรถได้อยู่
แม่นจ้ะ
ครับไอ้รถนี่เป็นรถผู้ใดลูก
รถเก๋งหนูก็บ่รู้รถไผจ้ะเพราะว่ามันจอดคือจั่งจอดอยู่ข้างทางนะจ้ะแล้วคนเขาไปเบิ่งมุงเบิ่งนะจ้ะ
ครับ
จ้ะ
อ๋อแปลว่า รถนี่หนูก็บ่รู้จักว่าเป็นรถผู้ใดแต่หนูเห็นทะเบียนรถ
แม่นจ้ะ
ทะเบียนรถคือเห็นในความฝันเนาะ
จ้ะ
ครับไอ้ทะเบียนอิหยังลูก
หนึ่งสามสามศูนย์จ้ะ
หนึ่งสามสามศูนย์
จ้ะ
ก็เป็นเลขสี่ตัว
จ้ะ สี่ตัวจ้ะ
ครับหนูจำได้ชัดเจนแม่นบ่ลูก
แม่นจ้ะ
อ๋อครับครับท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเพราะว่าน้องจุ๊บจิ๊บนี่ฝันในรอบนี้ก็ฝัน ก็คือว่าฝันน่ากลัวเหมือนกันเนาะก็คือฝันเห็นอ่ารถไฟไหม้แล้วก็ระเบิดด้วย
จ้ะ จ้ะ มันระเบิดตอนท้ายมันได้ยินเสียงคือจั่งสิระเบิดจ้ะ
ครับ
แล้วมันก็ระเบิดเลย
ครับ
จ้ะ
แล้วจุ๊บจิ๊บก็ยึดเอาตัวเลขคือเอาเลขทะเบียนรถ
แม่นจ้ะ
อย่างเดียวเนาะไอ้ฝันนี่ก็เว้าสู่แม่ฟังหรือยัง
จ้ะ ยังจ้ะ
ยังบ่ทันเว้าสู่แม่นุชฟังเนาะ
จ้ะ
อ๋อครับครับอ่าแล้วในความฝันนี่หนูไปอีหยังลูกไปไปกับหมู่บ่เอามอไซค์ไปบ่ลูก
จ้ะ บ่ บ่แม่นมอไซค์จ้ะติดรถหมู่ไปรถกระบะรถคันใหญ่นะจ้ะ
หนูขี่รถ อ๋อก็คือนั่งรถยนต์ไปกับหมู่
จ้ะ
ครับแล้วไปเจอคนมุงเบิงรถไฟไหม้
จ้ะ
แล้วรถรถเก๋งคันนั้นก็ระเบิด
จ้ะ
ก็น่าสิเกี่ยวกับทะเบียนรถแน่นอนแหล้วเนาะ
จ้ะ
ครับครับทะเบียนรถคือหนึ่งสามสามศูนย์ครับท่านผู้ชมครับลองพิจารณาเบิ่งครับวันนี้ตัวเลขในวันนี้อาจสิออกเกี่ยวกับทะเบียนรถที่จุ๊บจิ๊บฝันเห็นก็ได้ครับคือตัวนี้เนาะครับนะครับท่านผู้ชมครับตัวเลขครับก็คือจุ๊บจิ๊บบอกว่าฝันเห็นรถคันนี้ครับไฟไหม้แล้วก็ระเบิดครับทะเบียนรถในจุ๊บจิ๊บบอกว่าจำได้ชัดเจนเลยครับท่านผู้ชม
จ้ะ แม่นจ้ะ
หนึ่งสามสามศูนย์ครับถ้าตัดก็อาจจะเป็นหนึ่งสามหรือว่าสามศูนย์ครับบางท่านอาจจะตัดเป็นอ่าสามสามศูนย์หรือว่าหนึ่งสามสามทำนองนี้ก็ได้ครับหรือว่าหนึ่งสามศูนย์ก็ได้ครับท่านผู้ชมครับก็ตามนี้เลยครับถ้าชอบก็ลองแคปหน้าจอเก็บไว้ครับเปรียบเทียบกับเลขของท่านผู้ชมดูนะครับเพราะว่าในงวดนี้ก็เลขก็ออกวันที่สองพฤษภาครับอ่าก็อีกหลายวันมากครับ
จ้ะ
คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่องวดของน้องจุ๊บจิ๊บเนาะครับครับถ้าจุ๊บจิ๊บฝันเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวอ่าผมก็จะมาติดตามความฝันของน้องให้อีกครั้งหนึ่งครับอ่าฝันนี่จุ๊บจิ๊บฝันอ่าเมื่อคืนนี่เนาะที่จุ๊บจิ๊บบอกฝันช่วงเวลาเท่าไหร่ลูกช่วงที่หนูตื่นขึ้นมาหนูจำได้บ่
แม่น ช่วงที่หนูตื่นขึ้นมาก็ หนูสะเดิดตื่นก็ตอนประมาณตีสองจ้ะ
ประมาณตีสอง
จ้ะ
อืมครับครับอืมก็เลยเที่ยงคืนมาแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับครับก็ขอให้เลขที่จุ๊บจิ๊บฝันในวันนี้ออกตรงๆเนาะ
จ้ะ
ครับมักบ่ลูกเลขนี่
บ่จ้ะ หนูมีเลขมักอยู่
อ๋อมีเลขในใจอีก
จ้ะ
ไอ้เลขเลขเลขมักในใจนี่ได้มาจากทางไหนอีก
หนูก็ไปเฮ็ดบุญมื้อวานจ้ะ
อ๋อไอ้ได้เลขมักมาเลขหยัง
หนูได้มา เลข ห้าสี่
ห้าสี่
จ้ะ
เอาเอาจังสันเอาจุบจิบเขียนให้ลุงป้าน้าอาเนี่ยลูก
หนู
นึกว่าเบิร์ดแล้วตัวเลข
บ่ทันเบิดหนูมาเว้าข้างหลัง <laughs> ถามมาบอก
ห้าสี่ก็คือไปทำบุญเมื่อวานนี้
จ้ะ
ได้ตัวเลขนี้มา อ๋อก็คือตัวนี้เนาะฝากไว้อีกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมก็คือเลขห้าสี่ครับ อ่าจุ๊บจิ๊บ ไปจับปิงปองมาลูกด้วยจากไหนไปจุดธูป
หนูไปจับปิงปองจ้ะ
อ๋อก็คืออ่าไปทำบุญแล้วก็ ไปจับเลขปิงปองไปขอโชคขอลาภ
จ้ะ
อ่าไปวัดใดลูก
ไปวัดเก่าเลยจ้ะทำพึ่ง
อ๋อวัดถ้ำผึ้งเนาะ
จ้ะ
จับปิงปองอยู่ตรงอ่าหลวงปู่สวงบ่ หรือว่าปู่ท้าวเวสสุวรรณ
บ่จ้ะ ปู่ท้าวเวสสุวรรณจ้ะ
อ๋อครับครับอันนี้ห้าสี่นี่ก็คือน้องขอโชคขอลาภจากปู่ท้าวเวสสุวรรณครับท่านผู้ชมก็ฝากไว้อีกหางหนึ่งครับเพื่อมันออกตรงๆครับเพราะว่าเลขที่จุ๊บจิ๊บไปทำบุญแล้วก็เสี่ยงโชคมานะครับส่วนมากแล้วจะออกนะครับท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับ ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ครับนำตัวเลขของน้องไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ถูก อ่า หวยรวยเงินครับถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆครับ อ่าจุ๊บจิ๊บมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหมลูก
ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะจ๊ะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจ้ะเฮงๆรวยๆจ้ะ
ครับ
ในสงกรานต์ปีนี้จ้ะ
อ๋อครับครับโอเคครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านครับมีสุขภาพร่างแข็งร่างกายแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณน้องจุ๊บจิ๊บมากๆลูกขอบคุณครับครับผม
จ้ะขอบคุณค่ะ